Yeah, buddy! Woo! สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ แล้วผมซื้อรถใหม่วันนี้นะครับ <laughs> Woo! พร้อมไหม อรุณสวัสดิ์ผม My Mate Nate นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับตั้งและนัดมาเที่ยวด้วย คือ เมื่อวานผมผมซื้อรถใหม่นะครับ ผมซื้อรถใหม่ แล้วนี่คือครั้งแรกที่ตั้งกับนัทเคยเห็นเป็นยังไง
สุดยอด
ตอนแรก
อยากได้สักคันหนึ่งเล
รถสุดยอด
แล้ว
ย
เบนซ์ E สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตั้งวันนี้เราจะไปที่ไหน
วันนี้เราจะไปอ่าตลาดน้ำอัมพวาครับผม
ตลาดน้ำอัมพวามันมันไกลประมาณเก้าสิบกิโลเราจะลองดูเราจะขับขับรถไปแล้วดูกันว่ารถใหม่เป็นยังไงบ้าง
เรามาลองดูกันว่ารถใหม่มันจะแรงแค่ไหน
เออนั่นแหละแล้วแล้ว เรามีโดรนใหญ่ตัวใหญ่ที่จะถ่ายภาพสวย และเราจะเอากล้องอุปกรณ์อะไรเยอะแยะ แล้ววันนี้เราจะไป road trip รู้จัก road trip ไหม
ก็ไปเที่ยวไปเที่ยวเหรอ
road trip ไปเที่ยวนั่นแหละวันนี้เราจะไปเที่ยวพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวใส่กระเป๋าในรถ อ๋อ yeah สิตอนนี้เราจะไปรับลูกหมีแล้วตอนที่เรารับลูกหมีแล้วเราจะเราจะพาทัวร์รถของเรา <laughs> แต่รู้แค่ว่า มันเป็นเบนซ์ วู้โอเคต่อ
ขอถ่ายหน่อยหลานผมชอบมากเลย
อ้าว <laughs> ได้
หลานผมชอบนี้เลย
ขอบคุณครับ รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
โคตรสนุกเลยแบบบรรยากาศชิลมากเช้าๆออกมาขับรถอย่างเงี้ยเพิ่งเป็นครั้งแรกด้วยนะที่ผมเพิ่งเคยขับรถที่แบบเปิดประทุนได้ขนาดนี้เหมือนกัน
เอ๊ะ
โคตรมันเลยโคตรมันเลย
<laughs> นี่แหละรถกู ผมอยากจะสอนภาษาอังกฤษนิดนึงนะ คือทำให้วันนี้มีประโยชน์ด้วยอ่า convertible convertible ลองพูดสิตั้ง convertible
Con convertible
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
อ่ะมันแปลว่าอะไรรู้ไหม
อ่า ไม่รู้
นัดรู้ไหม
อะไรที่มัน
ผู้เชี่ยวผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ
บ้าอะไรที่มันเป็นการที่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ฮะ
ไม่ใช่ เออได้ได้ได้ แต่อันนี้คือ
ใช้กับอะไรอ่ะ
หลังคาเปิดได้ แปลว่าอะไรในภาษาไทย
อ๋อ ประประทุน
เปิดประทุน
เปิดเปิดประตูนี่แหละ
เปิดประทุน
convertible รถนี้เป็น convertible มันเปิดประทุนได้ ไฟเขียวปะ
One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for
บ๊ายบายนะเจอกัน
บ๊ายบายแล้วเจอกันเที่ยวให้สนุกเที่ยวเผื่อด้วย
hours and hours about sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting the taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like,
อุ้ยรถโคตรเท่อะ
How are you?
your love was handmade.
Hey. Hi.
Hi
นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมามาพาทัวร์รถ
ทัวร์รถ
ทัวร์นี่คือรถ
อืม
นี่คือล้อ
รู้แล้ว
นี่คือที่นั่ง อันนี้พวงมาลัย
อือฮะ
อ่าแค่นั้น Are you ready? Let's go. โอเคตั้ง ตั้งจะนั่งข้างหลัง
ครับผม
แฟนจะนั่งข้างหน้า โอเคเชิญครับ เฮ้พร้อมแล้ว ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
อะไร
เธอจะเปิดประทุนไปเหรอ
ใช่
มันร้อนนะ
มันร้อน คุณคิดว่ายังไงตั้ง
อืม
ปิดไหม
ปิดปิด
ก็ร้อน
งั้นรอให้ออกจากกรุงเทพก่อนนิดนึง
นี่คือใคร
แม่
อ้าว สวัสดีครับ <laughs>
รอให้ออกจากกรุงเทพก่อนแล้วค่อยค่อยเปิดไหม มันจะเหม็น
ได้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 เดี๋ยวปิดปิดปิด
One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting the taxi, and kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body.
ผมรู้สึกเหมือนพี่เดอะสกาในเพลงไซยอ
งสายเขียวอย่าช้าเชิญมาเชิญมา เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อ
โอเค เราถึงแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายอะไรขณะที่เราเที่ยวตลาดน้ำนี้ คือถ้าเกิดคุณอยากจะดูการเที่ยวดูในช่องวานาบีหมี ผมฝากลิงก์ข้างล่าง แต่ตอนนี้ผมจะเอาโดรนใหญ่มาบิน แล้วเราจะดูมุมสูงของตลาดน้ำ แล้วเราจะกลับบ้านเลย
I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
รีบร้อยวู้ผมไม่ได้ปีนอะไรแบบโคตรแบบเท่ๆ เพราะว่ามันอันตรายที่จะบินข้างบนคน จริงๆแล้วนะ ตอนแรกผมจะเอาโดรนบินขึ้นขณะที่เราขับรถ แต่ว่าเราต้องรีบกลับบ้าน เดี๋ยวคุณจะรู้เหตุผลที่เราต้องรีบ <laughs> มันเท่มากเลย ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วเราจอดรถตรงนี้เพราะว่าเราขึ้นตรงนี้ไม่ได้ แต่พอดีว่าอีกไม่เกินสองสามอาทิตย์เราจะกลับบ้านเออไม่ใช่กลับก็ตายทำไมผมพูดเพียงเยอะคืออีกสองสามอาทิตย์เราจะย้ายบ้านใหม่
ใช่
เห็นไหมนี่แหละคือแบบฟีเจอร์ที่ดีที่สุด
อี สองห้าศูนย์เนี่ยก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าอ่าเป็น top class อีกตัวหนึ่งที่
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อี สองห้าศูนย์
เป็นขวัญใจหลายๆคนที่แบบเป็นชอบสายแล้วว่าสายเปิดประทุนหรือว่าอ่ะสายนั่งชิลอะไรอย่างนี้ก็
เออ
มันดีที่ว่ามันเป็นรถสปอร์ตที่แบบว่าส่วนมากเนี่ยรถที่ทำเป็นเปิดประทุนเนี่ยจะนั่งได้แค่สองคน
เดี๋ยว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 ผมมีอะไรที่ผมต้องบอกทุกคนนะครับ ผมต้องสารภาพ ต้องสารภาพ เราแกล้งคุณ คุณโดนฝรั่งแกล้งแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาอธิบายมาอธิบาย ผมบอกว่าผมซื้อรถหรูใช่ไหม แต่มันไม่ใช่เบนซ์นะครับ นี่แหละ รถหรูของ My Mate Nate นะครับ <laughs> ท่านผู้ชม คนที่ดูคลิปนี้เป็นคนที่โดนแกล้ง แกนี่แหละ เดี๋ยวเรามารีวิวรถหรูที่ผมซื้อนะครับ นี่แหละ คือ แลมโบกินี่ สีขาว เครื่องอยู่ข้างหลัง แล้วเปิดประตูได้ด้วย แล้วถ้าเราเลี้ยวพวงมาลัยก็ล้อมันจะเลี้ยวด้วย คือ มีคนเยอะมาก เยอะมาก ที่บอกว่า My Mate Nate ไม่แกล้งคนแล้ว ฉะนั้นผมเลยอยากจะคิดวิธีที่จะแกล้งคนที่ติดตาม My Mate Nate หรือครอบครัว My Mate Nate ผมพยายามหาวิธีที่จะแกล้ง ทุกคนเลย และผมคิดแบบเออ ผมผ่านสองล้าน subscribe มันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่จะแกล้ง อ่า จริงๆแล้วเบนซ์ที่เราขับทั้งวันวันนี้ นั่นคือรถเช่า และรถที่ผมซื้อ คือนี่แหละนะครับ อ่าสะใจมากเลย ถ้าเกิดคุณโดนแกล้ง คุณต้องกระทืบไลค์นะ และถ้าเกิดคุณคิดว่า ผมซื้อรถแพงขนาดนี้คุณบ้า คุณบ้าจริงๆ คือแบบ ถ้าผมมีเงินเยอะขนาดนี้ ซึ่งผมไม่มีนะ ผมไม่มี ผมไม่รวย ผมมีเงินเงินนี้นี่เอง ถ้าแต่ถ้าผมมีเงินเยอะขนาดนี้ ผมจะไม่ได้ซื้อรถแบบนี้ ผมจะเอาเงินนั้น ไปเที่ยวรอบโลกหรือไปไปกินอะไรเยอะแยะ
ไปกิน
แบบอ้วนๆ
อ้วนๆเดี๋ยวเดี๋ยว
จะใช้ ผมจะใช้ชีวิตคุ้มนะครับ
ทำไมต้อง
คือ
ทำไมต้องอ้วนๆด้วยอ่ะ
ก็กินเยอะไง ก็ออกกำลังกายก็ได้ แต่แต่นี่แหละคือ ทุกสิ่งที่ผมมีในวันนี้ ผมมีงานจ้างมาฟรีแลนซ์แต่อีกส่วนหนึ่ง คือผมมีงาน YouTube ด้วย ฉันขอบคุณทุกคนที่ช่วย ช่วยเราทะลุสองล้าน subscribe นะครับ ขอบคุณมาก และผมหวังว่าคลิปแกล้งคนในวันนี้ คุณโดนแกล้ง <laughs> ขอบคุณมากครับ แต่สำหรับวันนี้มีแค่นี้ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ได้
เดี๋ยววันหลังเรามารีวิวรถหรูของเรานะ โอเค สวัสดีครับ